ช่างกีต้าร์ภูเก็ตสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้มา สอนทำของยากกันนะครับ ก็คือการทำสีกีต้าร์โปร่งนั่นเองนะครับ เคสนี้เราจะมาสอนทำกันทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Martin Triple O 16 GT นะครับ สีเดิมมันเป็นเคลือบซาตินแล้วก็ ไม่สวยนะครับเจ้าของอยากได้แบบเคลือบเงาสวยๆแล้วก็ มีตำหนิอยากมาแก้ให้มันสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง ทำการถอดอะไหล่ออกให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลูกบิด นะครับ pickguard หรือแม้กระทั่งบิดตัวนี้เราก็ต้องถอดนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถ พ่นทั้งที่มีบิดอยู่ได้นะครับมันจะมีคราบแลกเกอร์มาเป็นก้อนอยู่ตรงขอบพวกนี้นะครับ เราต้องถอดออกแล้วขัดไม้ทั้งหมดแล้วถึงมาติดบิด หลังสุดนะครับหลังจากที่เรา ปัดเงาสีให้เงาแล้วนะครับบิดนี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่กลับมาติดใหม่นะครับ ก็งานนี้ ยากครับต้องคนตั้งใจจริงๆนะครับถ้าใคร เตรียมไม่มีความเตรียมพร้อมหรือไม่มีความตั้งใจก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับส่งช่างดีกว่านะครับ นี่ครับข้างหลังก็เป็นมอกกานีนะครับ เราจะเห็นลาย ก็ อุปกรณ์ที่จะขัดก็ขัดมือเลยนะครับกีตาร์โปร่งเราไปใช้เครื่องขัดไม่ดีนะครับแรงสั่นสะเทือนมันจะทำให้โครงสร้างด้านในมีปัญหานะครับ ก็ตัวนี้เป็นกระดาษ ทรายสีแดงนะครับ เบอร์หยาบหน่อย80นี่ก็120แล้วเราก็ขัดไล่ไปจนถึงเบอร์ ละเอียดเบอร์1เบอร์0นู่นเลยนะครับ นี่เป็นกระดาษ ทรายแดงกระดาษทรายขัดไม้ก็จะเป็นพวก ยี่ห้อ ชาร์กอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเป็นเบอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ จะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เริ่มถอดอะไหล่ออกแล้วนะครับ ใส่กล่องเอาไว้เรียบร้อย ทีนี้ ขั้นตอนการถอดบิดนะครับจะยากหน่อย ยิ่งมาตินกาวเหนียวมากนะครับ ก็สามารถใช้หัวแรงนะครับ ใส่เข้าไปในรูอย่างนี้นะฮะ ทิ้งไว้สักพัก ตัวไม้มันก็จะเริ่มร้อนแล้วก็กาวมันก็จะอ่อนแล้วก็สามารถแซะได้นะครับ ใช้เกียงธรรมดา ตะไบปลายให้คมๆหน่อย ค่อยๆแซะไปอย่างนี้นะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าใจร้อนพังนะครับ ต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวคร่าวๆให้ดูนะครับ เวลาใส่แล้วก็ใส่ทางแบนอย่างนี้นะครับแล้วค่อยๆดันเข้าไป ขยับเข้าไปทีละนิดทีนี้นี่ปะเทปไว้กันเป็นรอยนะครับ จริงๆมันต้องขัดอยู่แล้วแต่ว่าเราพยายามเซฟให้มันเป็นรอยน้อยที่สุดนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับอย่าใจร้อน นี่นะฮะนี่เห็นว่าดันยากนะครับผมก็จะค่อยๆ แทรกเข้าไปทีนิดทีนิดเริ่มเข้าไปแล้วนะครับ ทำอย่างนี้นะครับใจเย็นๆจนกว่ามันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับหลุดมาแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยว ตรงนี้ เวลาเราขัด แลกเกอร์เก่าออกแล้วก็ปรับให้เรียบนะครับผม ทีนี้ก็ pickguard ก็ง่ายๆนะครับ เกียงตัวเดิมเหมือนกัน มันเป็นแค่กระดาษกาวนะครับ ค่อยๆ เนี่ย จริงๆว่ากระดาษกาวติดไม่หนามากบางยี่ห้อ เหนียวมากนะครับต้องระวังหน่อย ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆนะครับอย่าง้างให้มันโค้งนะครับมันเดี๋ยวมันจะเสียทรงเวลาติดเข้าไปแล้วมันจะไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวก็เอาออกเหมือนกันนะครับผมมาดูกันอีกทีครับ ตอนนี้ก็ถอดลูกบิด ออกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ปะเทปกันฝุ่นละอองเข้าไปด้านใต้นะครับในรูนี้ก็ปิดเทปด้านในด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มขัดกัน ด้วยหยาบๆกระดาษสีแดงก่อนนะครับแล้วก็ไล่ละเอียด ตามเบอร์ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไปลุยกันครับผม โอเคนะครับหลังจากที่ขัด กระดาษทรายนะครับผมก็ถ่ายคร่าวๆให้ดูแล้วนะครับแต่จริงๆก็ ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับกระดาษทรายก็ประมาณนี้แต่ว่า ให้ดูเฉยๆนะครับจริงๆใช้หลายแผ่นเยอะมากอย่าไปขี้เหนียวกระดาษทรายนะครับ มีทั้ง เบอร์หยาบนะครับ80 120แล้วก็กระดาษขัดไม้เบอร์1เบอร์0นะครับอันนี้ผมเอามาแค่ดูแค่เล็กน้อยยิงใช้เยอะมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาแปะเทปนะครับที่เราไม่ต้องการให้แลกเกอร์โดนก็คือตัวบิดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดทีหลังนะครับ แล้วก็จะมี fingerboard นะครับแล้วก็แปะไว้อย่างนี้นะฮะ เพื่อไม่ให้แลกเกอร์มันโดน นอกนั้นก็เป็นไม้ล้วนๆเดี๋ยวเราจะทำการพ่นสีรองพื้นกันนะครับ แลกเกอร์รองพื้นนั่นเองนะครับโอเคครับผม